ของปู่ 364 นะครับ นะได้มาปู่ได้ฝันแล้วนะครับคุณผู้ชมฝันได้แล้วก็อย่าติดตาม FC นะครับถ้า มีโชคมีลาภก็ อย่าลืมปู่ 364 ก็แล้วกันเด้อคุณผู้ชมนะครับท่านปู่กำลังสร้างกำแพงอยู่นะครับ ก็ฝัน วันพระนะครับคุณผู้ชมวันพระที่ผ่านมานะครับงวดที่วันที่ 16 กยนะกันยา 2563 นะครับ วันก่อนก็ฝัน ได้ 48 นะครับก็มีแค่นี้แหละครับโดโด 2 ตัวโดโด ฝันตีสี่นะครับฝันตีสี่ ตีสี่ ฝันตีสี่น่าจะ457หรือเปล่าอันนี้เป็นแนวเฉยๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ ลองจับดูเนาะเผื่อมี3ตัวนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากครับเพียงรวยๆครับขออนุญาตเด้อล้วนรู้หนักเถอะ ยังนะปู่
หมูห้องหลวงพ่อกาหลง
พอกาหลง
หลวงพ่อกาหลง
พอกาหลงแสง เดี๋ยวหันทางนี้ดีกว่า
เพราะว่า เวลาติดตัวไป เกี่ยวไปประจำเวลาไปใส่ติดตัวไป ประจำ
ปูมีแค่ อันเดียว
เดียว
อ๋อพอกาหลง
เกิดปาฏิหาริย์สองเทื่อแล้วนี่ มีคนอยากบูชาอยู่บ่ให้ เพราะว่าติดตัวไว้
ครับ คือเป็นของปู่นั่นแหละ
การนับถือเพิ่นนับถือเพิ่นนะ
ถ้าเป็นของปู่ยังไงก็เป็นของปู่แหละ คือใครเอาไปก็บ่ได้ดอกยากอยู่ อัดกรอบอย่างดีปู่ คันปู่ พวกนี้บ่ปู่ที่ฝันให้ปู่ฝันแม่นบ่อยๆ
แล้วก็บ่รู้ อาจจะเป็นกับภูมิเพิ่นบ่
ภูมิไม่ฝันบ่ปู่
ภูมิเพิ่นภูมิพญานาคนี่
ภูมิพญานาคบ่ปู่นี่แถวนี้นะ
เป็นสายพญานาค
เป็นสายพญานาคหมดเลย
เพราะว่า มันอยู่ปีแรกๆไปอยู่กุฏิหลังนี่ตอนนี้กุฏินี่ทันได้สร้างเด้
อ๋อ
นี่กุฏิหลังสุดท้ายเป็นงูทอต้นตาลบ่ได้มาหา
ครับ งูอ่ะ ใหญ่เท่าโทนตาลโอ้
ดำเปิดเขาสิเข้ามาในความฝันนะ เมื่อสิเข้ามาวันที่นี่ก็ เอามีดจับ ฟันขาดเครื่องเลย
ในฝันนะ โอ้
ในความฝันเราบัดนี้นี่ย้ายมาอยู่กุฏิหลังนี่ เทื่อที่สอง เป็นพญานาคมาอีกสองตัว พญานาคมายกคอขึ้นยกขึ้นมาเรื่อยเข้ามาในห้องนะ
อ๋อ
ก็เลยในความฝันก็เป็นหยังคือมาขี่มาอย่างง้อตัวหนึ่งได้เลื่อยลงเลื่อยลงสูงนี่
เลยลงตรงนี้
ตะกี้มันเป็นบ่อน้ำเด้ตอนนี้ท่านได้ถมหมดนี่เด้ตะกี้เป็นกุฏิเก่าไม้เก่าเนี่ยมาเฮ็ดใหม่นี่ตอนมาอยู่เนี่ย
บนนะ ครับ
เลื่อยลงไป ก็เลยบอกก็ บอกสุญาติโยมฟังเพิ่นมาวัดก็มีผู้เฒ่าเนาะ ฝันเห็นพญานาคสองตัว โยมมา พอบอกว่าเลขตัวใดถามเพิ่นนะ เพิ่นว่า
ครับ
29ตัวมันบ่แม่น 29
29
พญานาคสองตัวมันก็27ตัว ก็ถือเป๊ะเลยงวดเลขงวดนั้นก็ได้
27อีก
<laughs> งวดก่อนๆพูนแต่ก่อนแล้ว
ก็หลายงวดเลยปู่ถูกมาหลายงวด
คือเที่ยวก่อนมาอยู่นี่6งวดซ้อนเรียงกันเลย
ถูกของงวดซ้อนเรียง
แต่ว่าบ่คือบ่ได้มาไทยจังซี่นะมันบ่ดังนะเข้าใจบ่
บ่ดังบ่ได้บอกไผเลย
บ่ได้บอกไผคือ บอกโยมว่าไปซื้อให้แด่เนี่ยก็ถือ6งวดซ้อนก่อนโควิดก่อนเที่ยวก่อนโควิด
อ๋อ
หลังโควิดมาเขามาเลิกขายมา ถึง6งวดซ้อนเลยเพียง เรียงกันเลย ก็อาจจะเป็นภูมิเพิ่น
จน เป็นผมเพิ่นซอยนะอยากให้สร้าง
อยากให้สร้างเพิ่นอยากสร้างเพิ่นอยากนี่แหละมาอยู่ก็มีบารมีได้มาสร้าง ก็พระอยู่ไสเพิ่นก็บ่ได้ มาสร้างนี่ อันนี้เป็นบารมีอยู่นี่เห็นบ่บอกหวยเพิ่น9 เดือนก็เอาเงินมาถวายหลายเทื่อเทื่อแรกก็240,000ต่อมาก็60,000กว่า
เพิ่น
แล้วก็ ต่อมาก็โอนเข้าบัญชีให้อยู่เรื่อย FC เขาเจ้าก็รวมมาทำบุญอยู่เรื่อยจังซี่นะ ได้ประมาณพู้นแล้ว 300,000 400,000 พู้นล่ะคือว่า
ครับ
เขาเจ้าก็สร้างเฮ็ด
ได้สร้าง
พัฒนาในวัด
แสดงว่าภูมิเพิ่มพ้นซอยอยากให้สร้างบารมี
ภูมิฮะ ภูมิมันอยากสร้าง
ปู่พญานาคแหละปู่เนาะแถวนี้เนาะ
คือว่าเป็นสายพญานาคเพราะว่ามันเขตต่อนี่เด้น้ำโขงหนองคายนี่เด้
แม่น้ำโขงหนองคายติดกันนิดเดียวปู่รู้ว่าเขตแล้วเนี่ย
เนี่ยไปนี่ ผมนิสัยบ่ไกลเด้นี่
อ๋อ
ภูมิพญานาคสายต่อลงไปนี่เป็นน้ำเป็นทุ่งนาเขาเจ้า ต่อไปก็เขตคำชะโนด
อ๋อ
ติดต่อเขตกับคำชะโนด ใกล้ๆกัน สายพญานาคภูมิพญานาคเขาเจ้าว่าแต่ก่อน เพิ่นว่ามีพระองค์หนึ่งที่มานั่งเอาเลขอยู่นี่ มานั่งเอาเลขเอานี่ ห้วย เห็นงูใหญ่ตัวเพิ่นว่า นี่ อยู่บ่ได้เลยเปิดอาลาด พระองค์นั้น
อยู่บ่ได้
ย่านงู
อืม
<laughs> ภูมิพระเจ้าบ่ธรรมดาอย่างนี้
เจอ พระอาจารย์เคยแต่ฝันอย่างเดียวแต่ไม่เคยเห็น
มีแต่นิมิต
นิมิต
เห็นแต่งู
เห็นแต่งูเห็นแต่พญานาค
เขาเจ้ายัง
แสดงว่าปู่เป็นสายพญานาคโดยตรงนะ งั้นก็อยู่ยาก
ฮะ
ถ้าเป็นสายพญานาคโดยตรงนะถ้าไม่ใช่ก็อาจจะอยู่ยากนะปู่เนาะ น่าจะเป็น
คือว่าเป็นลูก
แหล่งของปู่ศรีสุโธบ่หรือว่าปู่แม่ย่าศรีปทุมมาบ่
สิปู่ศรีสุโธนะ คิดว่า
คิดว่าเนาะปู่ แล้วปู่ฝันที่ว่าล่าสุดวันพระนี่ก็คือฝันว่าซื้อลอตเตอรี่เนาะปู่เนาะ
ว่ามีคนมาบอกว่าเลขออกแล้ว57เลขออกแล้ว57ในความฝันนะว่าแล้วเลยล้วงลอตเตอรี่ออกมาเบิ่ง ล้วงกระเป๋าในกระเป๋าน่ะล้วงออกมาเบิ่ง
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ ก็เลยเลขท้ายก็เลย57อีหลี
57อีหลี ว่าไปใส่แล้วแต่
บ่
ฝันวันพระปุ๊ด
วันพระเมื่อคืนนี่คืนวันนี่
ถ้าเป็นวันพระนี่แม่นนะปู่ปกติเลย
ก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วเรียบร้อยก็
ก่อน
ประมาณตี 4ฝัน
ฝันตีสี่ ตีสี่57 457บ่
ก็บ่รู้
<laughs> โอ้ยเนาะ457บ่ปู่เนาะ ปู่มีหยังจะฝากญาติโยมบ่เดี๋ยวจะให้ญาติโยมฟังในคลิปของ
ฮะ
ที่ลงโซเชียลไปเนาะลง YouTube ปู่มีอะไรจะฝากญาติโยมบ่
ก็ให้ญาติโยม ได้ฟังได้หยังแล้วก็ขอให้เป็นแนวทางคิดพิจารณาเบิ่งแหละว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็ขอให้ ซอยกันเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังสร้างกำแพง ขอให้ญาติโยม อยากร่วมทำบุญนำแหละกับหลวงปู่นี่แหละ
ครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกที่ว่าราตรีขอมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการเทอญ
สาธุสาธุที่ไหนอาจารย์ฟ้าลงตอนนั้นเป็นยังไงตรงไหนที่ว่าฟ้าลงตอนนู้นน่ะอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
นั่งอยู่นี่ อ๋อ นั่งนี่
ตอนฟ้าลง
<laughs> ครับ
ประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วก็ ปิดโทรศัพท์พอดี
ปิดโทรศัพท์พอดี
นั่งนี่ แหละ มันก็ฟ้าเหลือฟ้า แม่แม่แม่ฟ้าเหลื่อมเลย มันก็ ลงใส่นี่คันอ้าวนี่เลย
โอ้เนี่ย
กระเด็นเลยกระเด็นขาดออกไปเลย
กระเด็นขาดเลย
นี่เปลี่ยนใหม่นี่เปลี่ยนใหม่
อันนี้เปลี่ยนแล้ว
บางทีมันรอยมันดำๆนี่แม่นเบิ่งรอยดำๆนี่
รอยดำๆยังอยู่เลย
แตกออก
วันนี้นี่รอย
นี่ก็นั่งอยู่นี่แล้ว
ฟ้าลง
เสียงหายก็ระเบิด นี่ก็ เก้าอี้หงายลงไปจังซี่เลย <laughs> บ่เป็นหยัง
ก็อีกง่าย้ง่ายเลย
โอ เดี๋ยวมองนิดนึงโอ้ควนกุ๊บ
วันดำปีเลย
แล้วก็ เฮ็ดจังได๋หาไปไฟก็ดับเบิดแล้วช่วงนั้นเนาะไฟดับก็ ฝนเลยเซากำลังโทรศัพท์หาเขาเจ้ามึงนะ หาทายกเขาเจ้าก็ลังพากันลังออกมา เบิ่ง ไฟดับเบิดเลยช่วงนั้น ศาลาดับเบิด ดีอยู่
ฟ้าลงอีกอย่างนะถึงมาลงถึงนี่ลงต้นไม้ไหมหรือว่าลงเจาะจงตัวนี้เลย
แต่ว่าฮะ มันอาจสิลงหม่องอื่นหางมันนะคิดว่านะ
มันจะเป็นหางมัน
ถ้าเจาะจงลงตรงนี้นี่มุนเบิดแล้วตรงนี้เขาจะว่าตายแล้วเจ้าตายแล้วว่าซั่น
อ๋อ
เจ้าบ่เหลือดอกว่าอันนี้หางมันเขาเจ้า
หาง
ถ้ามันตัวแท้มันเจ้าตายแล้วเจ้าบ่ได้มานั่งเว้าจังซี่ดอกนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันอาจมาลงคันอ่าวนี่ล่ะเพราะว่ามันเฮ็ด ทองแดงนะมันเฮ็ดจังได๋บ่ผู้สร้างมันเฮ็ดบ่ดีนะ
แต่ว่าเจ้าที่เจ้าทางเราก็ปกปักรักษาอยู่ดอก
ก็ว่าเฮามาอยู่นี่เฮาก็
ปู่ มี
ภูมิเขาเจ้าดีนะ
ภูมิดีเนาะมีเทพเทวาที่ดูแลรักษาอยู่หลายที่เนาะมอง
เที่ยวสองเที่ยวแรกหั่น เที่ยวแรกนี่ไปบิณฑบาต จงมาอยู่ใหม่ๆปีนั้น ไปบิณฑบาตออกข้างนอกพุ่นเส้นนอกเห็นบ่ทางเข้ามาไปบิณฑบาตเดินบิณฑบาตไปก็โยมเขาก็ใส่บาตร
ครับ
กันนะเขาเจ้าก็ มาใส่บาตรแล้วก็ให้พรเพิ่นก็ย่างไป พอดีมี10ล้อคันนึงมาวิ่งมา เข้าโค้ง วิ่งมาเบิ่งมันมาเยียงบักแรกแล้วเบ้เบ้เบ้มาอยู่ซื่อนี่ล่ะซื่อกันซื่อนี่คือกัน
อ๋อ
ยางระเบิดแตกเลยอ้อมใส่เศษอันนั้นเด่นนี่ใส่นี่ ก็เกือบตกทงนาคือกันทางย่างไป
อืม
สองเทื่อแล้วดิเป็น
แต่ว่าเป็นหยัง
บัว
อ๋อ
สองเทื่อแล้วปาฏิหาริย์
ปู่ น่าจะมีของดีนะปู่ 364นะมีของดีนะ
ฮะ มีอยู่มีอันหนึ่งล่ะมีอันเดียว
เมียนเดียว แบ่งลูกแบ่งหลานไม่ได้เลย
มันให้บ่ได้หรอกมันมีอันเดียวอยู่
อ๋ออันเดียว
เดี๋ยวให้เบิ่งซื่อๆก็ได้
เบิ่งซื่อๆก็ได้
ฮะแต่ว่าบ่ให้เด้
แต่บ่ให้
ฮะ
<laughs> ปู่ว่าบ่ให้เบิ่งก็เบิ่งได้เบิ่งก็บุญ
แต่ว่ามันถือ
ได้เบิ่งก็ได้บุญแล้ว
ติดตัวไปประจำเวลาไป
สาธุสาธุ เดี๋ยวเบิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปู่ ที่ซอยปู่ไปตลอดละว่า แอด ทิศพันธ์นะครับได้มาอยู่ที่วัดปู่364นะครับปู่364นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชม มาชม และมาขอตัวเลขจากปู่364นะครับว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับ กับนี่ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไป ดูบรรยากาศนะปู่364ตอนนี้กำลังฉันอยู่นะฮะ ฉันเพลอยู่นะครับ ไปดูญาติธรรม อยู่นะฮะไปสนทนากับญาติธรรมก่อนสักครู่ สวัสดีครับ สาธุ อ๋อคือนั่งคนละมุมแท้ คันซื้อหวยคนละตัวโต๊ะนี่ สิได้ตัวเดียวกันบ่นี่นั่งสาธุ <laughs> สาธุสวัสดีเด้อครับสาธุอยู่บ้านนี่นะเนาะ ครับ โอ้โห เขาเรียกว่าโจงเสานี่ตัวนี้ <laughs> สาธุเป็นยังไงเนาะฝนฟ้าตกดีเนาะ ทางพูนคือบ่ตก
เขาก็มาตก มาสร้างว่าแท้
ครับผม
หันก็ตกเกือบอาทิตย์พุ่นแล้ว
โอ้
เป็นจังไดเนาะทางฝนตก
บ่ตกเลยทางนู้นน่ะ
เอาบ่ตก
บ่ค่อยตกเลยทางสุรินทร์น่ะ
สุรินทร์
ครับ มาทางไกลเนี่ยบ่แม่นธรรมดามาจากสุรินทร์นี่ก่อนนี่
จ้า
ต้องสร้างตัวสั่น
มา ครับ มาจากสุรินทร์
บ่ได้เอาสร้างมานำบ่
โอ้เอามาแต่
เอามาแต่ลำคอ
ครับเอามาแต่ในข้อ
แต่เก่าเพิ่นเอามาคนขี่คนหยังหวะ
<laughs> อ๋อ
ทางคุณเพิ่นเอามา
<laughs> ครับ
เพิ่นมาขายแหวนขาย
มาขี่มาขายแหวนหยังซื้อแหวนนำเพิ่นใจดีอยู่เด้โชคดีอยู่เดะลางเทื่อ
ปีนี้บ่ทันได้เห็นมา
โอ้มาอยู่เด้อ
นะ
มานี่ล่ะ
เออ